เพราะเรื่องนี้จริงๆแล้วถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ นะคะเกิดขึ้นกับตึกตึกเดียว แต่ว่าเป็นภาพพจน์ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตอบโจทย์เรื่องนี้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นก็คือให้เวลาทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปค่ะเพื่อที่จะได้เอาคำตอบมาบอกพี่น้องประชาชนจริงๆมันไม่ใช่แค่พี่น้องประชาชนนะคะบอกโลกเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย อะไรนะคะ ตอนนี้อยู่ใน DSI แล้วในเรื่องของเมื่อกี้ท่านทวีเพิ่งพูดว่าไปพิจารณาอยู่ใน DSI ค่ะใช่เมื่อกี้อะไรนะคะ ค่ะ ดำเนินการตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวดิฉันเองหรือว่ารัฐมนตรีต่างประเทศหรือว่าของท่องเที่ยวเองเนี่ยพยายามสื่อสารและให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงมันเป็นความผิดพลาด ของเรื่องของตึกตึกเดียวแต่ว่าตึกทุกตึกในกรุงเทพเนี่ยต้องผ่านมาตรฐานตามกฎหมายอยู่แล้วในเรื่องของ การรองรับการเกิดแผ่นดินไหวนะคะหรือต่างๆเรื่องไฟเรื่องอะไรเนี่ยตามกฎหมายของตึกเหล่านี้มันมีขั้นตอน standard อยู่แล้วนะคะแต่ว่าตึกนี้เรากำลัง investigate อยู่ก็ได้ส่ง message อย่างนี้ไปค่ะ
ท่านนายกจะมีการตรวจสอบบริษัทที่เป็นทุนข้ามชาตินะคะในเรื่องการผลิตวัสดุอุปกรณ์เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
แน่นอนค่ะอันนี้เป็นบทเรียนนะคะว่าเราต้องเข้มงวดมากขึ้นในเรื่องของทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะ ทำ สร้างตึกหรือสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องความปลอดภัยต้องมาเป็นหลัก